สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปวิดีโอ how to นะคะเซต Happy New Year ต้อนรับปีหนูทองนะคะ วิธีการทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะ เริ่มต้นเลยเนาะ ในเซตนี้นะคะเขาก็จะมีให้หลอดมา แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าที่ซื้อแต่เซตไปนะคะ ไม่มีที่สูบลมสามารถใช้หลอดตัวนี้เป่าได้เนาะ เราก็จะมาทำวิธีการเป่าให้ดูก่อนเลยเนาะ วิธีการเป่านะคะ แถบฟอยล์นะคะ มันจะมีสี ฟ้า มันจะเป็นแถบสีสีอยู่ ให้เอาหลอดเนี่ยนะคะแหย่เข้าไป ข้างในเลย แหย่ค่อนข้างลึกนิดนึงนะคะ เพราะข้างในมันจะเป็นผลึก นะคะ แหย่เข้าไปลึกๆ อย่างนี้เลย เนาะเราก็ใช้ปากเป่านะคะ เวลาใช้ปากเป่าเราต้องปิดรูตรงนี้นิดนึงเพื่อที่ไม่ให้ลมมันออกมาง่าย ๆนะคะ ฟอยล์ตัวนี้คุณสมบัติของมันก็คือถ้าลมเข้าไปแล้วไม่ต้องเอายางอะไรมัดเลยเนาะ มันจะล็อกลมเข้าไปในนี้เลยนะคะ ง่ายๆเห็นไหมคะ แล้วก็ดึงออก ปึ๊บ ไม่ต้องใช้สกอตเทปหรือว่าหนังยางมัดนะคะ ฟอยล์มันจะล็อกลมเอาไว้ให้แน่นเลยนะคะ เราก็เป่าทุกตัวเลย หรือจะใช้ที่เป่าลมแบบนี้ได้นะคะ วิธีการเหมือนกันนะคะ ก็คือให้ แหย่รูตรงนี้เข้าไป หลัง รูฟอยล์มันจะมีแถบสีสีอยู่ แถบสีสีอย่างนี้อยู่นะคะ ให้เราแหย่รู แหย่เข้าไปในรูด้านหลังแถบสีเนาะ แหย่เข้าไปลึกๆนิดนึง นะคะ แล้วก็เป่าตามได้เลยค่ะ เอาแค่พอลมตึงๆนะคะ อย่าแน่นเกินไปเนาะ แล้วฟอยล์จะแตกได้นะคะ ออกมาเป็นตัว R นะคะ เดี๋ยวจะลองสาธิตให้อีกตัวหนึ่งเนาะ ถ้าเราทำแน่นเกินไปหรือดันลมแรงเกินไปเนี่ย ฟอยล์แตกนะคะ เหมือนเดิมนะคะ จะเห็นแถบสี ส้มตรงนี้ เราก็แหย่เข้าไปหลังแถบสีส้มได้เลยค่ะ จับนิดนึง ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวตกแต่งก็ทำเหมือนกันหมดเลยเนาะ ตัวตกแต่งทำเหมือนกันหมดเลย นะคะ ในเซตนี้เขาจะ ในเซตอย่างเงี้ยนะคะ เซตอย่างเงี้ยเป็นแบบ full set full set นี่หมายถึงอะไรก็คือ 13 ตัวอักษรนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Merry Christmas Happy Birthday Happy New Year นะคะ ก็จะให้ตัวอักษรมาครบเซตนะคะ แต่คำว่า full set ก็คือจะให้ตัวตกแต่งก็คือเป็นฟอยล์นะคะ เป็นฟอยล์แต่ละเซตมาก็จะเป็นตัวการ์ตูน ฟอยล์การ์ตูนมา จะมีขนาดเล็กขนาดใหญ่เอามาให้ตกแต่งนะคะ อันนี้คือ full set สำหรับไม่ได้ full set ก็คือสำหรับตัวอักษรอย่างเดียวก็ 13 ตัวอักษรก็จะเป็นแบบนี้เลย มีแต่ตัวอักษรนะคะ ก็ในเซตเนี่ยเขาจะให้ ริบบิ้นหรือว่าเชือกยาวๆออกมานะคะ เอามาร้อยกับตัวอักษร เอามาร้อยกับตัวอักษรนะคะ แล้วก็เอามาห้อยตกแต่งกับฉาก หรือกำแพงอะค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการทำให้ดู เซตที่ทำอยู่คือเซตHappy New Year ปีหนูทองนะคะ ปีเป็นเซตโชคลาภรับทรัพย์นะคะ นี่ก็คือก้อนเงินก้อนทองค่ะ และในเซตนี้ที่ให้มาก็คือนี่เลย เซตหนูทองก็จะให้มา2ตัวนะคะ คือตัวผู้หญิงกับตัวผู้ชายก็คือเป็นสีน้ำเงินกับสีแดงเนาะตัวใหญ่ขนาดนี้เลย เป่าออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะสอนวิธีการทำฐานนะคะ ปกติ นี่ ทำฐานก็คือฐานแบบนี้นะคะ ที่อื่นเขาก็จะไม่มีลูกโป่งฐานแบบนี้ในเซตให้เนาะเซตฐานนี้เราต้อง สั่งเป็นอีกเซตพิเศษปะ
เป็นชุดฐาน
เป็นชุด จะอยู่ในเซต นะคะ เซตฐานลูกโป่งนี้ก็จะอยู่ในเซตฐานตัวนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาฟอยล์หนูมาตั้งเนาะ ลูกโป่งเนี้ยถ้าซื้อเป็นเซต full อย่างเดียว เซต full แบบนี้จะไม่มีลูกโป่งให้นะคะ แต่ว่าทางร้านเราก็จะทำเป็นเซตให้ก็คือมีลูกโป่งให้ทำฐาน แล้วก็มี how to ไปให้นะคะ แล้วก็ แถมริบบิ้นตัวนี้ไปให้ด้วยสำหรับทำฐานลูกโป่งเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำฐานกันเลยค่ะ วิธีการนะคะเราก็จะให้ลูกโป่งไป1ฐานทำ8ลูก นะคะ1ฐาน 1ฐานทำ8ลูกแบบนี้ ด้านล่าง4ด้านบน4นะคะวิธีทำแบบนี้เลย นะเดี๋ยวเราทำให้ดู ที่เราขอลูกโป่ง วิธีการนะคะ ขอลูกโป่งแตก วิธีการเนาะ ใส่เข้าไป รูสูบที่สูบลูกโป่งรูมันจะเล็กกว่าปากลูกโป่งนะคะ เราจะต้องเอามือบีบไม่ให้ลมมันออกเนาะ บีบไม่ให้ลมมันออกแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็เป่า อัดลมเข้าไปเลย ลูกก็ขนาดประมาณ6 นิ้วครึ่งอะค่ะ ไม่ต้องเอาใหญ่มากเนาะ ใหญ่มากมันจะไม่ค่อยสวย เนี่ย เราต้องจับให้ดี เดี๋ยวนะ จับให้แน่นเลยค่ะ นะคะ ลูกเท่าๆกันเนาะ 8 ลูกนี้เราทำขนาดให้ได้เท่าๆกันนะคะ ไม่เท่ากันเราก็ปล่อยออก ปล่อยออกเนาะ แล้วก็มัดปมเลยค่ะ มัดปมเลย เสร็จแล้วนะคะ วิธีที่2ก็คือจับลูกโป่งมา2ลูกแบบนี้นะคะ ลูกโป่งที่เราเป่าลูกเท่าๆกันนะคะ มัดปมเรียบร้อย มาไขว้กัน ไขว้กันนะคะ จับมาไขว้กันแบบนี้ หมุน1รอบ หมุน2รอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็มัดเลยค่ะ มัดแค่1ทบนะคะ มัดเลย ปึ๊บ ขอลูกโป่งสีทองหน่อยพี่เนาะ เหมือนเดิมค่ะ นำมาไขว้กันนะคะ หมุน2รอบ 1รอบ 2รอบ และมัดค่ะ ไม่ยาก นะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ลูกโป่งลักษณะวางไว้ เราจะได้ลูกโป่งลักษณะ2อันแบบนี้นะคะ จับมาไขว้กัน ให้มันเป็นกากบาทนะคะ แล้วก็หมุน2รอบแบบนี้ มันก็จะได้เป็นลูกโป่งสี่เหลี่ยม 4ลูกวาง เดี๋ยวในเซตนี้นะคะ เราก็จะใส่ลูกโป่งไปให้เป็นทูโทน2สีเนาะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ ว่าจะเอาสีไหนไว้บนสีไหนไว้ล่าง หรืออยากจะสลับสีสามารถทำได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้า DIY เลยเนาะ อันนี้เราจะสาธิตวิธีทำให้ดู เหมือนเดิม จับมาไขว้นะคะ หมุน2รอบ แล้วมัด1ทบค่ะ เสร็จแล้ว นะคะ ได้มา2อันอย่างนี้นะคะเหมือนเดิม
ไม่ไว้
จับไขว้
เอาไปแปะ
จับไขว้กัน
เอาไปแปะ
จับไขว้กัน เอาลูกบนกับลูกบนหมุนนะคะ2เท่า เต็มสูงหมุน2ครั้ง อย่าเพิ่งติดพี่นก เดี๋ยวอีกอันหนึ่ง อย่างนี้นะคะ ปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ แล้วก็พันไป2ครั้ง
เอาไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้
ก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนกัน นี่ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็เอาลูกนี้ วางปึ๊บ เอาอีกชั้นหนึ่งวางไขว้สับหว่างกันนะคะ แบบนี้ อย่างนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรามัด อ๋อ เดี๋ยวเราต้องมัดด้วยริบบิ้นก่อน ริบบิ้นนี้เราจะให้ไปในเซตนะคะ จะมีในเซตนะคะ ริบบิ้นนี้เราแถมให้ฟรีเนาะ มัดเลย ลูกโป่งมันจะดีดอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเวลาเราทำเสร็จแล้วมันก็ จะออกมาสวย มัดไปเลยค่ะ มัด2ทบปกติ อย่างนี้ นะคะ เสร็จแล้วเอาสีทอง สีทองนะคะ ไขว้ ปึ๊บ ริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างนะคะ เราดึงขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดตรงกลาง กดตรงกลางตัวนี้ให้เข้ากับอันล่างแน่นๆนะคะ ให้แน่นๆเลยเนาะ แล้วเราก็ดึงริบบิ้นขึ้น พันด้านบนสลับกับด้านล่าง ไขว้ไปมาเรื่อยๆนะคะ เนี่ย วันด้านบนเสร็จเราก็สลับกับด้านล่าง ไขว้ไปมาเรื่อยๆให้มันแน่นติดกัน แล้วก็ดึงริบบิ้นหน่อย เนี่ยค่ะ พันไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะ ซ้ายขวา ซ้ายขวา หน้าหลัง พันขึ้นบนลงล่างนะคะ แล้วก็ดึงให้มันแน่นๆ พอแน่นแล้วเราก็ มัดวิธีการมัดนะคะ
พันลูกบนรอบหนึ่ง
วิธีการมัด ริบบิ้นมันจะอยู่ตรงกลางนะคะ เราก็พันวนอย่างนี้หนึ่งรอบ ปึ๊บ โดยที่ขณะที่เรายังจับริบบิ้นตรงนี้อยู่นะคะ แล้วเราก็ตัด ตัดให้ยาวหน่อย ตัด แล้วเราก็เอาริบบิ้นที่เราคล้องเมื่อกี้ มาคล้องกับเชือก เราดึง คือการมัด ไม่ให้มันหลุด นะคะ อีกรอบนึงนะ จับเชือกตรงนี้ไว้ คล้องมาลูกโป่งลูกใดลูกหนึ่งนะคะ คล้องมาเสร็จปุ๊บ จับริบหางริบบิ้น สอดเข้ามา และดึง แค่นี้ค่ะ แล้วก็ตัดริบบิ้นที่เหลือ โอ้ย ต้องตัดนะ
ตัดไว้ผูกกับ
อ๋อตัดริบบิ้นเสร็จแล้ว
หนูอะ
ฟอยล์ที่เราเป่าคือตัวน้องหนูนำโชคตัวนี้นะคะ มันจะมี นี่เราจะมาติดอย่างนี้ เห็นไหมเอ่ย ติดอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะจะมีรู ตัวหนูจะมีรูตรงนี้นะคะ ให้เอาริบบิ้นสอดเข้าไป ริบบิ้นที่เราแถมไปให้นะคะ สอดเข้าไป ให้เป็น2เส้นอย่างนี้เนาะ ให้ยาวหน่อยก็ได้นะคะ แล้วมัด เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ ค่ะ แล้วก็มัด2ทบ
เบาๆค่ะ
มัดเบาๆนะคะ เดี๋ยวฟอยล์อาจจะขาดหรือไม่ริบบิ้นก็ขาดได้เนาะ มัด2ทบค่ะ นี่ เสร็จแล้วเราก็จะได้มาประมาณนี้ นะคะ เราก็เอา ฟอยล์หลดลงไปเลย ริบบิ้นก็จะอยู่ด้านนี้2ด้านนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ เอามาพันกับลูกโป่ง ไขว้ไปไขว้มาซ้ายขวา พันกับลูกโป่งชั้นบนนะคะ ให้แน่นเนาะ นี่ พันไป ซ้ายบ้างขวาบ้างสลับกันไปให้แน่นนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ มัด เก็บงานนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัด2ทบเก็บงานนะคะ แล้วก็ตัดริบบิ้นออก จัดทรงนิดนึง ให้สวยงาม นี่แหละค่ะคือฐานลูกโป่งที่เราได้ ตามนี้เลย เราก็ตั้งกับพื้นได้เลย น่ารักน่ารักนะคะ ตัวนี้ทางร้านจะจัดเซตเป็นเซตพิเศษให้นะคะ ก็จะมีฐานลูกโป่ง 8 อันให้ แล้วก็บวกกับริบบิ้นนะคะ จะอยู่ในเซตเนาะ แต่ถ้าคุณซื้อเป็นเซต full ปกตินี่จะไม่มีฐานให้นะคะ ไม่มีลูกโป่งตัวนี้ให้ แล้วก็ไม่มีริบบิ้นให้นะคะ แต่ว่าซื้อฐานตัวนี้ในซองเขาจะมีริบบิ้น เพื่อที่จะสอดตัวอักษร 13 ตัวอักษรเอาไว้ตกแต่ง อันนั้นให้มาอยู่แล้ว อันนี้ก็คือเสร็จ แล้ว เสร็จ ตัวนี้เราก็ทำเป็น2ตัว ในเซตจะมี2ตัว เราก็ทำแบบนี้2ตัวนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย